มาแวะเติมความสดชื่นระหว่างเดินทางกันค่ะ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดลพบุรีผ่านมาที่อำเภอชัยบาดาล ก็แนะนำคาเฟ่ที่นี่เลยค่ะ ณัชชาคาเฟ่ค่ะ ที่นั่งในร้านก็จะเป็นแบบสบายๆนะคะ วันนี้เราก็สั่งไข่กระทะร้อนค่ะ แล้วก็สลัดผักค่ะ ซึ่งสลัดผักก็เป็นของโปรดของพัดเลยล่ะค่ะ วันนี้เรามากัน2คนค่ะ เมนูเครื่องดื่มที่เราสั่งก็คือชาเขียวนมสดกับสตรอเบอรี่นมสดนะคะ ซึ่งจะบอกว่าทั้งเมนูเครื่องดื่มกับอาหารนะคะ อร่อยมากๆเกินราคาเลยค่ะ ส่วนด้านนอกของร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบเปิดโล่งมีทั้งนั่งข้างนอกนะคะ แล้วก็นั่งด้านในที่เราออกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนเดินเข้ามาก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้นะคะ โล่งๆสบายๆ ถ้ามาตอนเย็นก็คงบรรยากาศดีนะคะ แล้วเขาก็จะมีด้านบนด้วยค่ะ มาเราไปดูข้างบนกันนะคะ มาชมวิวด้านบนกันดีกว่าค่ะ และวิวรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพัดนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ